สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะพี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋ง สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับเพชรแสงตะวัน เอ บี เจ นะคะ คลิปนี้สิมาบอกเรื่องเล่าของบอสโจนะคะ บอสโจงุยงง บอสโจสงสัย บอสโจคาดบ่ถึงนะคะพี่น้อง คาดบ่ถึงตรงใดอยู่ๆก็มีแดนเซอร์ผู้หนึ่งย่างมาหาบอสโจนะคะพี่น้องย่างมาหาแล้วบอกว่าบอสบอสผมจะมาจ้างหมอลำว่าซั่นเอ้ยบอสโจก็เลยว่าโตเป็นแดนเซอร์บ่แม่นติแต่งหน้าบ่ทันแล้วฟ้าวไปว่าซั่นจะมาหาเว้าหยอกเล่นติล่ะว่าซั่นน้องก็เลยบอกว่าผมเว้าอีหลีคำนี้ผมถือเงินมาผมสิมาจองว่าซั่นว่าบอสโจก็เลยว่าแม่นโตเว้าอีหลีติเดียวดิว่าซั่นเป็นแดนเซอร์พี่น้อง มาจ้างหมอลำวงที่เจ้าของแสดงอยู่นำก็คือสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่แหละนะคะ มันเกิดอีหยังขึ้นนะคะ พี่น้อง น้องก็เลยบอกว่า น้องบอกว่ามีเงินเก็บเล็กๆน้อยๆนี่ล่ะผมสิจ้างไปเฮ็ดบุญแจกข้าวหาเฮ็ดบุญหาผู้ล่วงลับประมาณนั้นนะคะบอสโจก็เลยว่าตัวเว้าอีหลีติเลยตัวติดต่อซ้อไปว่าซั่นว่าติดต่อแล้วครับว่าซั่นผมสิมาจ้างอีหลีว่าซั่นบัดแล้วแล้วความก็เลยแตกนะคะพี่น้อง เพิ่นก็เลยบอกว่าคุณยายน่ะ เพิ่นถูกรางวัลที่หนึ่งพี่น้องอ่อนซ้อนนำเพิ่นคักเนาะพี่น้องเนาะนี่เด้หลายผู้หลายคนหรือแม้แต่แอดเพชรเองก็เว้าไว้เด้พี่น้อง ต้องเว้าถึงอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งเพียงนะคะพี่น้อง ถ้าหากว่าแอดเพชรถูกรางวัลที่หนึ่งคือเพิ่นนี่แอดเพชรก็สิไปจ้างหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาให้พี่น้องเบิ่งฟรีคือเพิ่นนี่ล่ะเนาะพี่น้องเบิ่งดูบ่ได้คิดต่างกันเด้พี่น้อง แต่ว่าเพิ่นได้แล้วพี่น้อง มันเป็นจริงแล้วนะคะ พี่น้อง เพิ่นถือรางวัลที่หนึ่งยายของน้องแดนเซอร์ เพิ่นถูกรางวัลที่หนึ่งเพิ่นก็เลยอยากเฮ็ดบุญหาญาติผู้ล่วงลับไปแล้วทั้งเบิดผู้หลับเพิ่นไล่มานั่นนะนะคะ พี่น้อง โดยการมาว่าจ้าง สาวน้อยเพชรบ้านแพงไปให้พ่อพ่อแม่แม่ชมฟรีพี่น้อง น้องแดนเซอร์ก็บ่ได้แม่แนะนำคุณยายเอาวงอื่นเลย เอาวงเจ้าของอยู่นี่ล่ะว่าซั่นเบิ่งดูพี่น้อง ประทับใจอย่างเหลือล้นเลยทีเดียวเชียวนะคะ มาจ้างสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็มาค้นหามือหาเว้นแล้วแม่นบ่พี่น้องซ้อนุชก็เลยว่าเอามือก่อนปิดวงไปเลย เพราะว่าถือว่าเป็นมือสุดท้ายก็แล้วกันว่าซั่นวันที่ยี่สิบหกมิถุนายนเด้อพี่น้อง วันที่ยี่สิบเก้ามิถุนาก็คือเป็นมื้อปิดฤดูกาลหรือว่ามื้อปิดวงนั่นเองนะคะ เพิ่นสิแสดงส่งท้ายเลยทีเดียวพี่น้อง อยู่ที่จังหวัดปราจีนบุรีเด้อพี่น้องเด้อ บ้านวัดอยู่ณวัดหนองแก้ว ตำบลหนองแก้ว อำเภอประจันตคาม จังหวัด ปราจีนบุรีเด้อพี่น้องเด้อ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วพี่น้อง รางวัลที่หนึ่ง ทำให้ ได้มีความคิดว่าอยากจะจ้างสาวน้อยเพชรบ้านแพง ไปให้พี่น้องชมฟรีมันเกิดขึ้นแล้วพี่น้องนะคะ หากว่าท่านใด หรือว่าตัวแอดเพนเองนะคะพี่น้อง ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งคือเพิ่นนี่แอดเพนเองก็สิมาจ้างสาวน้อยคือกันพี่น้อง ถือว่าสุดยอด นี่มันเป็นจริงแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ยินดีกับคุณยายของน้องแดนเซอร์นะคะพี่น้อง แดนเซอร์ในวงของบอสโจนี่ล่ะ อยากจะเบิ่งคลิปเต็มก็เข้าไปเบิ่งในสาวน้อยเพชรบ้านแพงคลิปเต็มก็แล้วกันนะคะพี่น้อง หากท่านใดสนใจที่จะติดต่อนะคะสอบถามนะคะซึ่งเป็นเบอร์ที่บอสโจเพิ่นบอกให้อ่าน้อง ได้ติดต่อไปทางสอนุชเด้อว่าซั่นนะคะพี่น้อง แต่สุดท้ายก็คือวางมัดจำเป็นที่เรียบร้อย ถือว่าเป็นเรื่องจริงเลยทีเดียวนะคะพี่น้อง หากท่านใดสนใจนะคะพี่น้องก็ติดต่อไปที่สอนุชเลยนะคะพี่น้อง นะคะหากถูกรางวัลที่หนึ่งอีกนะคะพี่น้องสำหรับ ในเร็ววันนี้นะคะพี่น้องยังบ่ทันได้ปิดฤดูกาล อาจจะมีมือว่างอยู่นะคะพี่น้องจัดหนักจัดเต็มไปเลยเด้อพี่น้องเด้อ ติดต่อไปได้ที่เบอร์ศูนย์หกหนึ่งเก้าสามเก้าหนึ่ง เก้าสามเก้าหนึ่งเอาใหม่เอาใหม่ศูนย์หกหนึ่งเก้าสามเก้าสามเก้าหนึ่งห้าเด้อพี่น้องเด้อติดต่อไปทางสอนุชเลยนะคะพี่น้องหากท่านใดเขามารับชมคลิปนี้นะคะพี่น้องมีความคิดเห็นประการใดนะคะพี่น้องกับการถูกรางวัลที่หนึ่งแล้ว จ้างหมอลำไปคนเบิงฟรีโดยการ แจกข้าวเฮ็ดบุญหาผู้ล่วงลับนะคะพี่น้องสามารถเลียนแบบได้นะคะพี่น้องตรงนี้นะคะ ร่วมแสดงความคิดเห็นเขามาเลยนะคะพี่น้องหากว่าท่านใดอยากจะให้กำลังใจกับทางวงให้กำลังใจทาง คุณยายนะคะที่เพิ่น มีใจนะคะพี่น้องนะคะเพิ่นมีใจที่จะนะคะ เพิ่นมีใจที่จะมาจ้างหมอลำนะคะพี่น้องไปให้พ่อพ่อแม่แม่เบิ่งฟรีนะคะขอบคุณสุคนสุท่านนะคะพี่น้องเฮงๆปังๆสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อนะคะขอบคุณไปทางบอสโจนำกับอีหลาหน่อยนะคะเพิ่นได้ฝากช่องให้กับแอดเพนนะคะพี่น้องเบิ่งจนถึงท้ายคลิปเด้อพี่น้องเด้อบอสโจเพิ่นฝากช่องให้แอดเพนขอบบุญขอบคุณบอสโจกับอีหลาหน่อยนะคะที่ให้ความกรุณากับแอดเพนเฮงๆปังๆสู้ผู้สู้คนเด้อพี่น้องเด้อให้ได้มาจ้างสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปให้พี่น้องทางบ้าน นะคะรับชมฟรีเด้อพี่น้องเด้อสาธุขอให้แอดเพน ได้เฮ็ดคือเพิ่นบังแน่นะคะพี่น้องขอบคุณหลายๆจ้า
เสียงคนลือกันแลงเจ้าว่าน้องเป็นเมียเจ้าพวกทหารฝรั่งกันแล้วแต่เขาเขานี่มีสตางค์เขาบ่เอียงกับพากันเข้ามา พี่ชายหนุ่มที่ไอยอดรักขอบคุณนักที่พี่เข้ามามาควงนางน้องพร้อมกับเงินตราเป็นบ่จ้างดอลลาร์ก็พอใจมีกิน การศึกษาน้องนี้ก็ต่ำต้อยอาจจะน้อยมากที่ด้วยหนี้สินจึงตัดสินใจ จากบ้านโอยบินมาทำมาหากิน ที่เมืองอุดร เสียงคนลือกันแลงเจ้าว่าน้องเป็นเมียเจ้าพวกอาหารฝรั่งก็แล้วแต่เขาเขานี่มีสตังค์เขาบ่เอียงก็พากันเข้าไป มาฟังตัวฉันสิมาเล่าอีเป็นเมียเขามาด้วยความจำใจ ย้อนความลำบากเอาปลามันแพงหลาย เจ็ดอย่างใด พ่อแม่เพิ่นอายุ แดนเซอร์จ๋าเสียงดังๆหน่อยจ้า
ค่ะ อีหล่าก็ขอฝากช่องเพชรแสงตะวัน เอ บี เจ แหน่เด้อจ้า ฝากกดไลก์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่แหน่เด้อจ้า
ค่ะ เพชรแสงตะวัน แล้วก็มี เอ บี เจ ห้อยท้ายก็ต้องพิมพ์ เอ บี เจ ก็ได้ มันจะขึ้นมาเห็นเลย
เป็นช่องนี้วะ
ไหนคะ แม่นแล้วค่ะแม่น
โอ้ นี่จะมาโจวิ่งเลย
แม่นค่ะ
คนติดตามให้แล้วอืม
มาจาก เพชรสาวน้อยเพชรบ้านแพงทั้งหมดเลยค่ะนี่
คนติดตามให้เลยนะ
ค่ะ
ปิง
ขอบคุณค่ะ
แฟนๆติดตามช่องเพชรแสงตะวัน
ค่ะ
เอ บี ซี
เอ บี เจ
โอ้ เอ บี ซี ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตาม subscribe กระดิ่งปิ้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 งให้คุณแม่ได้ฮอด หนึ่งแสน subscribe เร็วๆ